ไม่รู้ว่าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นนะครับทำไมผมถึงยังไม่เคยทำคลิปพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้แบบเต็มๆกับ kengan ashura หรือว่าโทคิตะกำปั้นอสูรครับถ้านับเฉพาะสายต่อสู้แท้ๆแล้วนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคือที่สุดแล้วดูแล้วสนุกจริงๆไม่ต้องมากความเน้นไปที่การซัดกันล้วนๆงานภาพการออกแบบตัวละครแล้วก็การต่อสู้ต้องบอกว่าออกแบบมาได้อย่างดุเดือดครับสงสัยมาตลอดว่าทำไมไม่ค่อยมีคนพูดถึงเป็นอนิเมะซีรีส์ที่ underrated สุดๆครับหลังจากห่างหายไปหลายปีครับจนนึกว่าจะถูกทิ้งเอาไว้กลางทางแล้วในที่สุดซีซั่นใหม่ของ kengan ashura ก็เข้ามาครับจริงๆแล้วป้ายเขียนว่าซีซั่นที่2แต่จริงๆเรื่องนี้มี3ซีซั่นแล้วนะครับโดนแบ่งออกเป็นซีซั่น1 part 1กับ part 2ครับแล้วก็ล่าสุดก็คือซีซั่น2ยังไงก็น่าจะไม่งงนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากชมซีซั่นล่าสุดที่รอมานานรวมไปถึงจัดลำดับ fight ที่ชอบที่สุดของซีซั่นนี้กันด้วยครับแน่นอนว่าแมตช์ที่พวกเรารอคอยนั้นอยู่ในซีซั่นนี้แล้วครับการต่อสู้ระหว่างราชามวยไทยอย่างเก้าล้านวงศ์สวัสดิ์และคมเขี้ยวเมซิโดบอสใหญ่ที่เก่งที่สุดของเรื่องผลจะเป็นยังไงซีซั่นนี้มีคำตอบแน่นอนครับเนื้อหาของ part หลังเนี่ยจะมีการ spoil ด้วยเล็กน้อยแนะนำให้ดูก่อนรับชมนะครับแต่ก่อนจะมาฟังว่าภาคนี้เนี่ยมันยังไงนะครับผมมีอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่แพ้กันมาด้วยครับวันนี้นั่นก็คือโก๋แก่ถั่วลิสงอบกรอบในตำนานที่อยู่คู่กับเรามานานครับตอนเด็กก็ยังกินตอนนี้ก็ยังกินอยู่การันตีความมันด้วย4รสชาติคลาสสิกกะทิหอมมันรสไก่เข้มข้นกุ้งกลมกล่อมและที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือโนริวาซาบิครับเผ็ดซีดรับประกันว่าเม็ดเดียวตื่นโก๋แก่มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์กินแล้วพร้อมจะออกไปลุยเหมือนกับเจ้าโทกิตะในเรื่องนี้นั่นเองครับ ในซีซั่นนี้เนี่ยจะเล่าเนื้อหาต่อจากภาคก่อนๆครับยังคงอยู่บนการแข่งขันใต้ดินของเหล่าบริษัทญี่ปุ่นที่ต้องส่งตัวแทนต่อสู้เข้ามาห้ำหั่นกันมือเปล่าผู้ชนะจะได้รางวัลเดิมพันไปทั้งหมดนี่ไม่ใช่แค่เพื่อเงินแต่เป็นศักดิ์ศรีของบรรดาผู้มีอำนาจในโลกทุนนิยมนี้ด้วยด้วยความที่เดิมพันสูงเหล่านักสู้จึงถูกบีบให้แข่งจนบาดเจ็บสาหัสไม่ก็ตายคาเวทีสังเวียนโหดนี้เดินทางมาถึงรอบที่2แล้วยอดฝีมือหลายคนแม้จะยังไม่ทันได้หายบอบช้ำจากรอบก่อนก็ต้องฝืนลงเวทีครั้งคราวนี้มันจะดุเดือดแค่ไหนตัวละครที่คุณเชียร์จะยังได้ไปต่อหรือเปล่าติดตามได้ใน kengan ashura season 2ครับ ขอเปิดมาด้วยสิ่งที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเลยของซีซั่นนี้ก็คือความยืดครับแต่ละคู่เนี่ยใช้เวลาในการต่อสู้นานกว่าซีซั่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดด้วยความที่ตัวละครน้อยลงเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเดินทางมาถึงรอบที่2แล้วเวลาสู้ของภาคนี้ก็จะใช้เวลานานขึ้นและก็แน่นอนครับมีการย้อนอดีตที่นานขึ้นไปด้วยผมคิดว่ามันน่าจะแทบพอๆกับ Record of Ragnarok เลยนะครับอารมณ์ตอนดูเนี่ยรู้สึกว่าหนืดๆหน่อยแต่พอทุกอย่างเข้าแก๊ปถึงฉากที่ต้องซัดกันเน้นๆ feeling ทุกอย่างก็กลับมาครับ ความต่อเนื่องของซีนแอคชั่นรายละเอียดในการต่อสู้ที่เจาะลึก ความพลิกแพลงบนสังเวียนที่คาดเดาไม่ได้ มันยังคงอยู่ครับ นี่ก็คงเป็นกำปั้นอสูรที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นเคยเหมือนเดิมไม่ผิดแปลกเลย แถมคราวนี้เนี่ยแต่ละตัวละครที่ต้องมาบู๊กัน พวกเขาคือยอดฝีมือ อีกระดับที่ผ่านนรกมาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่มีแล้วคู่ที่รู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งได้เปรียบกว่าชัดเจน ครั้งนี้เนี่ยทุกคนเก่งเกือบจะพอๆกันเกือบทั้งหมด ความสูสีนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้อารมณ์ลุ้นตอนดูสูงมากขึ้นไปอีกครับ โอเคครับ แม้การออกแบบตัวละครในบางจุดจะรู้สึกว่า what the fuck ไปบ้าง แต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือความเหลี่ยมจัดของตัวละครนี่แหละครับ นี่คือเสน่ห์ของ kengan ashura ไม่ใช่แค่วิชาใครดีกว่า หรือว่าร่างกายของใครแข็งแรงกว่า ปัจจัยพวกนั้นทำให้ได้เปรียบก็จริง แต่ไม่ถึงกับให้ชัยชนะ ใครที่ตามกีฬาชกมวยหรือว่าต่อสู้รู้กันดีครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยกลยุทธ์แผนการชกนั้นสำคัญไม่แพ้กับร่างกาย สังเวียนของเคนกันสื่อเรื่องนี้ออกมาได้ดีมากๆ เราได้เห็นการใช้กลยุทธ์ต่างๆ ของบรรดานักสู้ ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกล่อลูกชน หรือว่าการหลอกศัตรู เป็นเรื่องที่ลบภาพจำว่านักสู้ต้องเป็นพวกไร้สมองออกไปได้ดีมากๆครับ ผมชอบตรงจุดนี้ครับ มันทำให้สนุกแล้วก็คาดเดาได้ยากด้วยซีนแอคชั่นต่างๆ ที่ผมกลัวว่าจะถูกลดคุณภาพ กลับไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกอย่างยังคงมาตรฐานและก็ยังใช้การเคลื่อนไหวแบบ 3D ผสมกับ 2D สลับกัน แล้วก็รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ของท่า finisher ดูจะอลังการมากกว่าเดิมอีกครับ รู้สึกถึงแรงปะทะหมัดต่อหมัด แข้งต่อแข้ง เนื้อชนเนื้อกันแบบจังๆ รู้สึกว่าสนุกมากๆ ดูการปะทะแต่ละครั้งแล้วแบบแหมอยากโดนแบบนี้สักทีหนึ่งไม่ตื่นก็น่าจะหลับไปเลยแหละครับ ต้องบอกว่านี่เป็นอนิเมะที่ให้ feel เหมือนกับเราเนี่ยเข้าไปนั่งบน stadium มองการต่อสู้จริงๆ ยังไม่มีอนิเมะสายนี้เรื่องไหนที่ให้อารมณ์นี้ไปได้ดีกว่า kengan ashura อีกแล้วครับ ความต่อเนื่องการออกแบบซีนแอคชั่นที่ดูเหมือนจะทิ้งห่างเรื่องอื่นๆแนวเดียวกันไปไกล ขออภัยแฟนบากิด้วยนะครับเอาจริงๆผมก็เป็นแฟนบากินะครับ อ่านทุกภาค มีมังงะอยู่ที่บ้านเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับเวอร์ชั่นเคลื่อนไหวผมยกให้เคนกันจริงๆครับรายละเอียดต่างๆในสนามเนี่ยเด็ดกว่ามาก ซึ่งสำหรับรีวิวของ kengan ashura เนี่ยก็คงจะประมาณนี้ครับ ใครยังไม่ได้ชมเนี่ยก็ไปหาดูได้แล้วครับทาง Netflix มีครบทั้ง 3 ซีซั่นเลยตอนละ 20 นาทีเท่านั้นด้วย ค่อยๆดูก็ได้ครับ ส่วนหัวข้อต่อไปเนี่ยจะขอพูดถึงแมตช์ที่ประทับใจในซีซั่นล่าสุดของเรื่องนี้ก็แล้วกันครับ ซึ่งแน่นอนว่ามี spoil สำหรับใครที่ดูแล้วเนี่ยมาพูดคุยกันได้เลยครับ ซึ่งผมเนี่ยจะไม่นับการต่อสู้ที่ไม่ได้อยู่บนเวทีนะครับ ในซีซั่นนี้เนี่ยจะมีการต่อสู้บนสังเวียนทั้งหมด 6 คู่ครับ อันดับที่ 6 ก็คือเมคาล่องลอยฮัตสึมิกับบันโดโชเฮครับ คู่ต่อสู้ระหว่างตะลุยเฉื่อยชาและก็นักโทษหน้าโหด นี่คือแมตช์ที่ผมชอบน้อยที่สุดแล้วครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากความต่างของคาแรคเตอร์มันชัดเจนเกินไปครับ ลองดูแค่หน้าก็ได้ครับ ก่อนสู้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าใครจะชนะ อีกฝ่ายเนี่ยตัวประกอบตัวประกอบครับ เป็นคู่คั่นรายการอย่างแท้จริง อีกอย่างก็คือรู้สึกว่ามัน what the fuck กับรูปแบบการต่อสู้ของเฮียบันโดมากครับ คือกระดูกเคลื่อนเกินขอบเขต กลายเป็นเหมือนแส้ยาวๆครับ แต่พี่แกเนี่ยมันจะยาวเกินไปไหมเฮ้ย นี่มันเกินกว่าหลายช่วงตัวอีกนะครับแถมพี่แกเนี่ยดูจะใช้อยู่วิชาเดียวซ้ำๆมีพลิกแพลงบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่รู้สึกว้าวเท่าไหร่ทำให้คู่นี้เนี่ยไม่ค่อยสนุกอย่างที่คิดแต่ว่าไม้ตายปิดฉากของวิชาไอกิโดะนั้นเท่มากๆครับ อันดับที่5ครับวากาซึกิทาเคชิ vs จูเลียสไลโฮครับ การปะทะกันของ2ยอดมนุษย์กล้ามเนื้อเป็นคู่เปิดเรื่องที่ดีมากๆกระชากทั้งอารมณ์และความคิดของผู้ชมเข้าสู่โลกของเคนกันอย่างรวดเร็วครับช่วงแรกเนี่ยดูผิวเผินเหมือนจะเป็นการปะทะกันเอาแรงเข้าว่าอย่างเดียวตอนนี้ก็มันมากๆแล้วนะครับสองยักษ์เนี่ยแลกหมัดกันเพียวๆแต่ตอนเผด็จศึกเนี่ยครับมันยิ่งกว่าเทคนิคอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรมากแต่ว่าด้วยลูกล่อลูกชนและก็ความพลิกแพลงทำให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนำไปสู่ชัยชนะได้เรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่สัมผัสได้ถึงกึ๋นแบบสุดๆครับ อันดับที่4ครับซอเปงสู้กับมิคาซิจิเลมวยพม่าลาวัยปะทะกับศาสตร์นักฆ่าแม่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยตอนแรกคิดว่าคิรัวครับถ้าเกิดว่าวัดถึงคุณภาพของงานต่อสู้แล้วคู่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถือว่าเด็ดอะไรเท่าไหร่แต่ละฝ่ายต่างมีข้อจำกัดเป็นของตัวเองแต่ผมชอบตรงนี้นี่แหละครับความไม่สมบูรณ์แบบนี่คือการปะทะกันระหว่างนักสู้ที่อ่อนประสบการณ์กับนักสู้ที่ไม่สามารถใช้ความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่ใครทำได้ดีกว่าก็เอาชนะไปครับซึ่งเหตุผลในการชนะและแพ้มันเข้าท่ามากๆครับซอแปงเนี่ยได้เปรียบทั้งร่างกายระดับลูกรักพระเจ้าครับรวมไปถึงวิชามวยพม่าที่ถือว่าเป็นเจ้าสังเวียนกลับเพลี่ยงพล้ำด้วยฝีมือและความคิดต้องบอกว่าวิชามายาอัศนีเนี่ยไม่ใช่วิชาการต่อสู้ที่สู้กันด้วยซึ่งหน้าด้วยซ้ำครับแต่คนใช้มันเก่งมากๆครับแค่มองท่าอีกฝ่ายออกแล้วก็รู้ล่วงหน้าว่าเขาจะทำอะไรก็แก้ทางเอาครับง่ายๆแค่นั้นเลยด้วยความที่ลูกล่อลูกชนเจ้าหนุ่มมวยพม่าน้อยไปนิดครับผลก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เฉียดฉิวจริงๆแต่ผมเนี่ยชอบ feel ตอนใช้ท่ากันของ2คนนี้นะครับมันดูหนักการปะทะกันเนี่ยแบบเรียกว่าเนื้อเนื้อเน้นๆครับเป็นศึกระหว่างพลังและความเร็วครับการต่อสู้ของคู่นี้เนี่ยดูแล้วนึกถึงโก๋แก่รสวาซาบิเลยทีเดียวเป็นการรวมกันทั้งความมันและก็ความเผ็ดแต่ละฝั่งจี๊ดถึงใจมากๆแนะนำว่าตอนดูเนี่ยให้หามากินไปด้วยรับประกันว่าถึงอารมณ์แน่นอนครับ อันดับที่3มุเทบะกิเซนกะเจอกับเซกิบายาชิจุนแมตช์ระหว่างทหารรับจ้างกับโคตรนักมวยปล้ำเอาจริงๆแล้วแม้จะใช้ศาสตร์ต่างกันแต่ตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีจุดร่วมกันครับนั่นก็คือพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อนำไปสู่ชัยชนะไม่มีการต่อยกันมั่วๆซั่วๆโจมตีทุกจุดอ่อนของศัตรูใช้ท่าไม้ตายกันรัวๆใครพลาดนิดหน่อยเอาถึงตายทุกดอกครับมันเป็นคู่ที่ต่อสู้กันรุนแรงและเถื่อนมากๆแถมฉลาดอีกซะด้วยเหลี่ยมจัดแบบสุดๆครับแผนซ้อนแผนซ้อนแผนกันไปมาเรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยครับผมชอบฟีลลิ่งของคู่นี้ครับมันทำให้การใช้เล่ห์เหลี่ยมเนี่ยไม่ใช่อะไรที่ชั่วร้ายหรือว่าเป็นสิ่งที่ตัวโกงเท่านั้นที่จะสามารถใช้ได้ครับมันทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีเล่ห์เหลี่ยมได้เราสามารถใช้เล่ห์เหลี่ยมไปพร้อมกับการเป็นคนที่น่าเคารพได้อาจจะแปลกๆแต่ว่าคู่นี้ทำได้ครับนี่คือสิ่งที่การต่อสู้นี้ถ่ายทอดให้กับเราถือว่าเจ๋งแล้วก็แปลกในเวลาเดียวกันครับ อันดับที่2ครับคิริวเซซึนะสู้กับคุโรกิเคนไซสิ่งที่ทำให้ผมชื่นชอบคู่นี้มากๆเลยก็คือเป็นการปะทะกันของเทคนิควิชาครับแต่ละฝ่ายเนี่ยมีไม้เด็ดเป็นของตัวเองที่น่ากลัวมากๆไม่ว่าจะเป็นวิชาลึกลับเงาจิ้งจอกสุดพลิ้วแล้วก็ฝ่ามือล่ากษัตริย์ที่โดนเข้าไปทีเดียวถึงตายของเซซึนะต้องมาเจอกับคุโรกิที่เป็นเทพเจ้าเคนโปครับศาสตร์ที่รวมเอาทั้งเทควันโดยูโดคาราเต้เข้ามาไว้ด้วยกันการป้องกันเป็นเลิศแต่ก็มีท่าเผด็จศึกที่โดนโป้งเดียวดับเหมือนกันเรียกได้ว่าใครพลาดทีเดียวก็จบครับซึ่งแต่ละฉากเนี่ยก็ไม่ได้ทำแบบขอไปทีแต่ละฝ่ายเนี่ยพลิกแพลงวิชาตัวเองเข้าห้ำหั่นกันชนิดที่ว่าทันกันสุดๆครับเป็นการต่อสู้ที่ให้อารมณ์ลุ้นมากๆดูไม่ออกเลยว่าใครจะชนะสนุกล้วนๆรูปแบบที่อีกฝั่งหนึ่งพลิ้วไหวคาดเดายากกับอีกฝั่งหนึ่งสู้อย่างแข็งแรงเป็นระบบก็เป็นอีกส่วนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชอบมันในอันดับนี้ครับและอันดับสุดท้ายอันดับหนึ่งที่มันที่สุดก็คือเก้าล้านวงสวัสดิ์สู้กับคาโนะอากิโตะครับอันดับที่ผมชอบที่สุดครับมันเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากการปะทะระหว่างเทพมวยไทยปะทะราชันไร้พ่ายแห่งเคนกันไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยครับคู่นี้แต่ว่าต้องบอกว่าทำออกมาได้สมกับเป็นไคลแม็กซ์จริงๆต้องบอกว่าที่เด็ดของเรื่องเนี่ยมันต้องแบบนี้สิวะตัวแมตช์เนี่ยถ่ายทอดการต่อสู้ระหว่างระดับสูงที่แตกต่างกันจากคู่อื่นๆอย่างเห็นได้ชัดครับถ้าเทียบก็คือเป็นคู่เอกที่สมราคานั่นแหละแต่ละฝั่งเนี่ยมี character น่าสนใจมากๆครับโดยเฉพาะเจ้าเก้าล้านปกติแล้วเราอ่านมังงะต่อสู้จากญี่ปุ่นมาเยอะเจอมวยไทยในเรื่องมาก็ไม่น้อยแต่ไม่ค่อยจะมีหรอกนะครับมังงะที่ทำให้นักมวยไทยของเราดูเก่งปกติมาในรูปแบบเหมือนจะโหดแต่กลับเป็นแค่กีให้พวกพระเอกย่ำบันไดไปต่อครับแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับเก้าล้านของเราดูเก่งมากจริงๆซึ่งในเรื่องเนี่ยก็ใช้มวยไทยที่พัฒนาไปในอีกรูปแบบในการต่อสู้ครับแน่นอนว่าคงจะเป็นการตีความของทางผู้เขียนเองแต่มันก็อยู่ในรูปแบบที่น่าสนุกมากครับการต่อสู้เป็นแบบยืนแลก fighter ด้วยกันทั้งคู่ทำให้เราได้ดูมันแบบเต็มๆไม่หยุดพักคือต้องบอกว่าสู้กันแบบจับล็อกมันก็เจ๋งดีแหละครับในซีซั่นที่แล้วก็มีให้ดูแต่ผมชอบแบบยืนแลกหมัดกันมันสะใจมากกว่าครับต้องบอกว่าสูสีกันมากๆคู่นี้อย่าลืมว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นบอสของเรื่องนี้นะครับและผลแพ้ชนะออกมาค่อนข้างเคลียร์เลยไม่มีลูกตุกติกไม่มีขี้โกงมีแค่จังหวะปะทะจังหวะล้วนๆครับเต็มอิ่มมากๆสำหรับคนที่รอดูนักชกไทยคนนี้มาตั้งแต่ซีซั่นแรกสำหรับผมผมพอใจครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวกับจัดอันดับ kengan ashura season ที่ 2 ในอนิเมะต่อสู้ที่สนุกเดือดและมันที่สุดของ Netflix ครับคิดเห็นยังไงกันบ้างคู่ไหนของเรื่องครับที่เดือดและก็มันที่สุดในใจของคุณคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะมี part 2ตามมาหรือเปล่าซึ่งดูจากเนื้อเรื่องแล้วก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับอย่าให้รออีก 3-4 ปีเลยแล้วก็สุดท้ายครับขอฝากสิ่งที่มันไม่แพ้กันอย่างโก๋แก่ทั้ง4รสเอาไว้ด้วยรับรองว่ามันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์สำหรับวันนี้mheemovieขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ